ปิดตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาครับอาร์เซนอลเป็นทีมที่ลงทุนเยอะที่สุดใน premier league นะครับเกินกว่า 150 ล้านปอนด์แต่ผลงานใน 3 เกมแรก เละเทะเลยครับรั้งบ๊วยของตาราง แพ้รวด ยิงประตูไม่ได้ ไม่มีแม้แต่คะแนนเดียว ประเด็นก็คือมันเกิดอะไรขึ้นกับอาร์เซนอลครับ วันนี้เนี่ยเรามาลองไล่เรียงกันหน่อยครับ ไล่กันไปจนถึงต้นตอเลยครับว่าสุดท้ายแล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับที่ทำให้อาร์เซนอลนั้นตกต่ำได้ถึงเพียงนี้ครับ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ฟุตบอลลิสต้านะครับกับผมจิตรกร ศรีคำเครือครับและนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลครับเปิดฤดูกาลมานะครับมันมีหลายจุดหลายประเด็นที่มันน่าสนใจเหลือเกินครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็น่าจะเป็น ความผิดหวังของแฟนปืนใหญ่อาร์เซนอลนั่นเองครับปิดตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาครับอาร์เซนอลเป็นทีมที่ลงทุนเยอะที่สุดใน premier league นะครับเกินกว่า 150 ล้านปอนด์แต่ผลงานใน 3 เกมแรก เละเทะเลยครับรั้งบ๊วยของตาราง แพ้รวด ยิงประตูไม่ได้ไม่มีแม้แต่คะแนนเดียว ประเด็นก็คือมันเกิดอะไรขึ้นกับอาร์เซนอลครับวันนี้เนี่ยเรามาลองไล่เรียงกันหน่อยครับไล่กันไปจนถึงต้นตอเลยครับว่าสุดท้ายแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นครับที่ทำให้อาร์เซนอลนั้นตกต่ำได้ถึงเพียงนี้ครับถ้าเราจะเริ่มต้นมันอาจจะต้องเริ่มที่บุคคลสูงสุดครับนั่นคือสแตนโคเอนเก้ครับในฐานะการเป็นผู้ถือหุ้นมากที่สุด แล้วก็เป็นเจ้าของสโมสรนะครับว่าง่ายๆนี่คือชื่อที่ The Gunners สาปส่งเยอะเหลือเกินครับมันมีหลายข้อหลายแง่ที่จะนำมาวิพากษ์วิจารณ์ครับ ทั้งความทะเยอทะยานความใส่ใจการลงทุนในการซื้อนักเตะหรือความสัมพันธ์ภายในองค์กรและภาพที่มันชัดเจนที่สุดก็คือเรื่องของการลงทุนเนี่ยแหละครับ ถูกมองว่าไม่ทุ่มเงินเลย ใจไม่ถึงเลยเรื่องนี้มันจริงหรือเปล่าย้อนกลับไปในปี 2007 ครับนั่นคือปีแรกที่โครเอนเก้เนี่ยเข้ามามีส่วนในการบริหารครับซึ่งก่อนหน้านั้น 1 ปีครับอาร์เซนอลอยู่ในยุคที่เกือบยิ่งใหญ่นะฮะไปถึงรอบชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกหลังจากนั้นโครเอนเก้ก็ค่อยๆซื้อหุ้นเพิ่มครับ จนกระทั่งเทคโอเวอร์สโมสรได้สำเร็จครับในปี 2018 ภายใต้ชื่อบริษัทโครเอนเก้สปอร์ตแอนด์เอนเตอร์เทนเมนต์ซึ่งในช่วงหลังเนี่ยมันเริ่มเห็นภาพที่เด่นชัดมากขึ้นครับนั่นคือความถดถอยของเสถียรภาพครับจากที่เคยเป็นทีมที่ติด top 4 ตลอดไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกทุกปี โดยเฉพาะในยุคของอาร์เซนเวนเกอร์นะครับ 22 ปีที่เวนเกอร์คุมทีมอาร์เซนอลครับไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกถึง 20 ปี นั่นคือภาพที่มันชัดเจนมากครับแต่พอมาถึงยุคของโครนเก้ครับ ทุกอย่าง ลดระดับลงถอยลงมาเล่นในถ้วยเล็กก็คือยูโรปาลีกจนถึงซีซั่นล่าสุดครับ 2020 ถึง 2021 ไม่ติดโควต้าฟุตบอลยุโรปด้วยซ้ำเส้นกราฟมันดำดิ่งลงเรื่อยๆครับซึ่งมันแปรผันถึงงบประมาณในการเสริมทัพ Goal.com นะครับเคยวิเคราะห์ไว้ว่าโมเดลธุรกิจของอาร์เซนอลเนี่ยมันมีความแตกต่างจากทีมอื่นๆครับจุดที่แตกต่างก็คือพวกเขาใช้เงินเสริมทัพตามผลงานของทีม คือว่าง่ายๆว่า ถ้าไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกก็จะมีงบประมาณในการจับจ่ายซึ่งมันมาจากเงินรางวัลแล้วก็ส่วนแบ่งค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดครับ ตกอยู่ที่ราวๆ 40-60 ล้านปอนด์ต่อปีและตัวเงินมันก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับดังนั้นพอพลาดจากโควต้าแชมเปี้ยนส์ลีกปุ๊บมันก็เริ่มมีผลกระทบครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งวิธีการบริหารก็ไม่ใช่เป็นประธานที่พร้อมจะอัดฉีดเม็ดเงินให้กับสโมสรได้เหมือนอย่างเชลซีแมนซิตี้หรือว่าปารีสแซงต์แชร์แมงเพราะฉะนั้นงบประมาณในการซื้อนักเตะมันเลยลดลงเรื่อยๆครับจนค่อยๆล้มลงอย่างต่อเนื่องเป็น domino effect พลาด1ครั้งโอกาสพลาดครั้งที่2ก็จะมีง่ายขึ้นจนมาถึงตรงนี้ครับ5ฤดูกาลติดต่อกันแล้วครับที่อาร์เซนอลไม่ได้ไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกถ้าพูดกันให้เห็นภาพก็คือนับตั้งแต่ฤดูกาล 2016 ถึง 2017 เป็นต้นมานะครับรายได้ของอาร์เซนอลเนี่ยลดลงเรื่อยๆครับผลประกอบการของพวกเขาลดลงถึง35ล้านปอนด์ขณะที่ 2017 ถึง 2018 ลดลงอีก40ล้านปอนด์ ส่วนที่หายไปเป็นผลจากการไม่ได้ไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกโดยตรงครับทำยังไงต่อ ก็ต้องพยายามหากำไรจากส่วนที่ขาดหายครับ หลักๆก็คือขายนักเตะออกอเล็กซ์ อ็อกซ์เลด แชมเบอร์เลน ทีโอ วอลคอต โอลิเวีย ชิรู ซึ่งในซัมเมอร์ 2018 นะครับมันเลยทำให้ตัวเลขของปีนั้นดูไม่แย่เท่าไหร่โดยการได้กำไรก่อนหักภาษีนะครับ70ล้านปอนด์แต่หลังจากที่ขายไปเรื่อยๆนะครับมันก็เริ่มขาดทุนเพิ่มขึ้นครับ 2018 ถึง 2019 ครับขาดทุนเพิ่มขึ้นราวๆ 60 ถึง 70 ล้านปอนด์ถ้าลองเปรียบเทียบกับทีมอื่นๆครับ ซึ่งอยู่ในสถานการณ์เดียวกันคือผลงานเริ่มลดระดับลงหรือหลุดโควต้าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับอย่างเช่นแมนยูไนเต็ดก็ได้ครับ2ทีมนี้เนี่ยถูกเปรียบเทียบกันเสมอ เพราะว่าเป็นทีมที่ยิ่งใหญ่เหลือเกินครับในยุคก่อนหน้านี้โดยเฉพาะภายใต้การนำทีมของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันและอาร์แซน เวนเกอร์ พอเปลี่ยนแปลงเสร็จปุ๊บ แมนยูไนเต็ดยังคงเดินหน้าต่อครับมีความพยายามที่จะทำไรก้อนใหญ่เข้ามาและก็พร้อมที่จะลงทุนครับเพื่อสร้างทีมให้กลับมาแข็งแกร่งอีกครั้งหนึ่งผิดกับอาร์เซนอลครับพลาดหนึ่งครั้งไปแล้วจะลงทุนเกินตัวก็เกรงว่ามันจะไม่คุ้มเสี่ยงมันก็เลยแบบคล้ายๆเป็นสถานการณ์แบบจำยอมกับสภาพไปครับการทุ่มเงินซื้อนักเตะเนี่ยเพิ่งมาเอาแบบจริงจังนะครับมากระตุ้นในช่วงสัก 2-3 ปีหลังนี่แหละครับลงทุนกับนักเตะอย่างนิโคลัสเปเป้ กาเบรียลมาการเยสหรือนักเตะใหม่ในซัมเมอร์นี้นะครับเบนไวท์มาร์ตินเออร์เดการ์ดแอรอนแรมสเดลเพียงแต่ว่าผลงานมันยังไม่มาครับถ้าเราจะบอกเหตุผลก็คือก็เพราะว่าปล่อยเวลาให้ความตกต่ำเนี่ยเกาะกินสโมสรมากเกินไป กว่าจะรู้ตัว เพิ่งมาเริ่มลงทุนในช่วง 2-3 ปีหลังนี้เอง ซึ่งมันยังไม่ทันครับ มันไกลเกินกว่าที่จะไล่ตามบรรดาพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกไปแล้วหนำซ้ำทีมอื่นๆก็พัฒนาเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆครับทุกวันนี้ครับทีมอย่างเวสต์แฮมแอสตันวิลล่าเลสเตอร์วูฟแฮมตัน ยกระดับตัวเองเนี่ยขึ้นมา อยู่ในครึ่งบนของตาราง แล้วก็มีลุ้นไปเล่นฟุตบอลยุโรปเกือบทุกปีเพราะฉะนั้นนี่คือจุดแรกครับที่สแตนโครเอนเก้ควรรับผิดชอบวิธีการบริหารที่ดูขาดความยืดหยุ่นเน้นตัวเลขในบัญชีเป็นหลักโดยเฉพาะถ้าเทียบกับทีมอื่นๆที่อยู่ในเครือของสแตนโคเอนเก้นะครับ อย่างเช่น LA Rams ในศึกอเมริกันฟุตบอล NFL หรือว่า Denver Nuggets ครับทีมในลีกบาสเกตบอล NBA ที่ดูเหมือนโครเอนเก้นั้นทุ่มเทมากกว่านี้แต่กับ Arsenal เน้นที่บัญชีรายรับรายจ่ายเลยครับหรือความใส่ใจหรือความสำคัญขนาดในปีที่ Arsenal เนี่ยชิงกับเชลซีในถ้วยยูโรปาลีกนะครับ เมื่อปี 2019 โครเอนเก้เนี่ยในฐานะเจ้าของสโมสรยังไม่มาเชียร์ทีมเลยครับซึ่ง The Gunners ส่ายหน้าแล้วครับ รับไม่ได้แล้วครับมีก็เหมือนไม่มี ว่าง่ายๆแบบนั้นขั้นตอนต่อมาคือเรื่องของการลงทุนเหมือนเดิมครับโอเคครับ 2-3 ปีหลังจ่ายเงินมากขึ้นแต่ผลลัพธ์ที่ได้มาทำไมมันไม่ work โดยเฉพาะหลังจากยุคของอาร์เซนเวนเกอร์เป็นต้นมาปี 2018 ครับเมื่อเวนเกอร์อำลาทีมไปครับทีมแต่งตั้งอูไนเอเมรี่เข้ามาใช้งบประมาณไปทั้งหมด68ล้านปอนด์ครับจำนวนเงินที่ลงไปเนี่ย ไม่น้อยนะครับแต่สุดท้ายก็อย่างที่เรารู้กันครับอาร์เซนอลก็หลุดโควต้าแชมเปี้ยนส์ลีกอีกครั้ง จบอันดับ 5 ของตารางและมันก็ค่อยๆแย่ลงเรื่อยๆครับ เริ่มซีซั่น 2019 ถึง 2020 ครับ อูไนเอเมรี่โดนปลดเพราะมาจากความกดดันจากแฟนบอลนะครับถึงขั้นว่าแฟนบอลเนี่ย strike เลยนะฮะรวมตัวกันไม่เข้าไปเชียร์ทีมในเอมิเรตสเตเดียมทำให้ทีมขาดรายได้เพิ่มขึ้นอีก ถึงตรงนั้นนะครับโครเอนเก้เลยแบบ ต้อง take action หน่อยเพราะว่าเฮ้ยเริ่มสุ่มเสี่ยงกับรายได้แล้ว ก็เลยต้องปลดอูไนเอเมรี่ออกแล้วก็แต่งตั้งเอามิเกลอาร์เตต้าครับเข้ามาคุมทีมแทน ตรีกีมือขวาของเป๊ป กวาร์ดิโอลารวมถึงเป็นอดีตนักเตะขวัญใจเป็นกัปตันทีมของทัพปืนใหญ่ด้วยซึ่งน่าจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องครับ เพราะอาร์เตต้าจบฤดูกาลด้วยการเป็นแชมป์เอฟเอคัพหลังจากนั้นไม่นานก็แต่งตั้งอีกหนึ่งคนครับ เอดูกาสปาครับ อดีตกองกลางของสโมสรนั่นแหละครับเข้ามารับหน้าที่ในตำแหน่งผู้อำนวยการกีฬาแม้จะถูกพูดถึงว่าเป็นเป้าหมายสำรองก็ตามเนี่ยเพราะตอนแรกเนี่ยทางอาร์เซนอลเนี่ยอยากได้มอนชีครับผอ.มือทองจากเซบีย่านั่นแหละครับ แต่เจรจาไม่สำเร็จเพราะฉะนั้นมันเลยถูกพูดถึงครับว่าในเมื่อเริ่มลงทุนแล้ว 2-3 ปีหลังที่ผ่านมาแต่ว่าคนใช้เงินเนี่ยใช้ไม่เป็นหรือเปล่าหลังจากนั้นมันเริ่มมีการต่อสัญญา ฉบับใหญ่ๆ หลายคนครับโอบาเมยอง ทะลุไปหลัก 300,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เมซุสเออร์ซิล เกิน 300,000 แน่ๆครับ วิลเลียนอีก 300,000 ปอนด์ เช่นเดียวกับโทมัสปาเต้ครับที่ย้ายเข้ามาใหม่ก็ค่าเหนื่อยราวๆนั้นครับเพดานค่าเหนื่อยเนี่ยพังทลายหมดเลยครับเบ็ดเสร็จแล้วต่อ1ปีนะครับอาร์เซนอลจ่ายค่าแรงนักเตะรวม145ล้านปอนด์และเอาเฉพาะ 2-3 คนที่กล่าวมาเนี่ยนะครับผลงานออกมาหรือในเคสของ เมซุสเออร์ซิล กับวิลเลียน หนักข้อเลยครับ ขายก็ไม่มีใครซื้อแล้วเพราะค่าเหนื่อยแพง จนต้องยอมยกเลิกสัญญาเพื่อปล่อยทั้งสองคนนั้นออกจากทีมไป คราวนี้เริ่มต้นซีซั่นใหม่ 2021 ถึง 2022 ครับการสร้างทีมรูปแบบใหม่ครับนั่นคือซื้อนักเตะที่มีอนาคตไกลครับซื้อไว้ในระยะยาวแต่มันเป็นการลงทุนสูงถึงเกิน150ล้านปอนด์ครับแล้วก็ได้กลุ่มนักเตะอายุไม่ถึง23ปีทุกคนอารอน แรมสเดล เบนไวท์ ทาเคฮิโร่ โทมิยาสึ นูโน ตาวาเรส แล้วก็กองกลางอีก2คนครับแซมบี้ ลูกองกา มาร์ติน เออริกา ชื่อเหล่านี้ไม่ได้ถูกพิสูจน์ว่าอยู่ในระดับ top class เลยครับแต่เป็นกลุ่มนักเตะที่มีแววครับ พร้อมที่จะพัฒนาขึ้นไปสู่ระดับสูงได้ซึ่งมันเลยทำให้บรรดาสื่อมวลชนนั้นและสิ่งสำคัญมากกว่านั้นก็คือในช่วงเวลาณตรงนี้ครับช่วงเวลาที่ทีมต้องการนักเตะหรือกลุ่มนักเตะสักกลุ่มหนึ่งที่พร้อมขึ้นมาเป็นหัวเรือใหญ่เพราะถ้าเราไล่เรียงความผิดพลาดมานะครับตั้งแต่ผู้บริหารระบบการสร้างทีมการลงทุนในตลาดซื้อขายหรือการสรรหานักเตะจนไปถึงการไว้วางใจให้กับกลุ่มคนที่มีประสบการณ์น้อยไล่เรียงมาทั้งหมดเลยนะครับมันถูกส่งต่อในเรื่องของความกดดัน ไปถึงนักเตะในสนามครับโอเคครับถ้าเราก้าวข้ามในเรื่องของแท็กติกอะไรไปนะครับตรงนั้นเนี่ย มันเป็นเรื่องภายในแล้วนะฮะแต่สิ่งที่เรารับรู้ได้ก็คือ ทุกครั้งที่เราดู อาร์เซนอลนะครับ นี่คือทีมยิ่งใหญ่ครับประวัติศาสตร์มากมายดับเบิลแชมป์ก็เคยมาแล้วแชมป์ไร้พ่ายก็เคยมาแล้ว แต่ปัจจุบันเนี่ย มันเต็มไปด้วยความผิดพลาดครับเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานเกือบทุกๆเกมเจอทีมใหญ่ก็สู้ไม่ได้เจอทีมเล็กก็เป๋ยิ่งเจาะไปทีละนัดผลงานยิ่งชัดเจนครับกองหน้าไม่คมขาดความมั่นใจกองกลางไม่กล้าได้ไม่กล้าเสียกองหลังล้นล้านไปหมดผู้รักษาประตูก็ผิดพลาดง่ายๆให้เห็นทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นในระยะเวลา12เดือนที่ผ่านมาครับโอเคครับถ้าเราจะ โยนความผิดให้ความกดดันอย่างเดียวมันอาจจะมีข้อทักท้วงว่าโอ้โหนักกีฬาระดับนี้ มันก็ต้องกดดันอยู่แล้วคุณต้องรับมือให้ได้กับสภาวะตรงนั้นแต่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมากกว่านั้นครับเพราะทุกครั้งมันจะเป็นข้อพิสูจน์ครับ ว่าคุณก้าวข้ามได้หรือเปล่านั่นก็คือการแบกรับความคาดหวังความกดดันตรงนี้ให้มากกว่าสภาพจิตใจ ของตัวเองที่จะทนไหวครับ เช่นถ้าคุณมีระดับการอดทนต่อแรงกดดันเหล่านี้อยู่สักเกรดระดับ10นะครับคุณต้องก้าวข้ามตรงนั้นครับเพื่อจะเป็นคนที่สามารถแบกรับความกดดันได้ซึ่งในทีมฟุตบอลทีมหนึ่ง ถ้าคุณมี คนเหล่านี้นะครับที่สามารถก้าวข้าม แรงกดดันได้สัก3คน5คนมันก็จะเพียงพอในการขับเคลื่อนสโมสรเดินไปข้างหน้าต่อไปแต่ของอาร์เซนอลไม่มีครับมันเลยจึงเกิดอาการที่เรียกว่า panic ครับเปลี่ยนเป็นคนละคนทั้งที่ตอนอยู่ในสนามซ้อมไม่ได้มาดีเหลือเกินทำเยี่ยมเลย work เลยแผนไหนก็เล่นได้หมดแต่พอถึงเวลาจริงๆทำไม่ได้ครับมีการวิเคราะห์ลงลึกไปอีกนะครับว่า เหตุนี้ครับมิเกลอาร์เตต้าอาจจะมีส่วนร่วมด้วยเพราะเขาเป็นหนึ่งในโค้ชที่แท็กติกสูงอยู่แล้วครับเพียงแต่ว่าใส่ให้กับนักเตะเนี่ยบางครั้งมันมากเกินไปมันเต็มหัวไปหมดเลยครับแล้วพอรับมาเยอะนะครับกระบวนการการสั่งการหรือความคิดของนักฟุตบอลเนี่ยบางครั้งมันลนลานกลัวว่าจะทำไม่ได้อย่างที่โค้ชสั่งและยิ่งเป็นแท็กติกใหม่ด้วยนะครับพออะไรที่มันใหม่แล้วก็เยอะเกินนะครับ บางครั้งมันขาดความพอดีไปครับเวลาลงแข่งขันจริงอาร์เตต้าก็มักจะยืนชิดริมเส้นและคอยตะโกนอยู่ตลอดเวลาจริงๆเป็นเรื่องดีนะครับเพียงแต่ว่า ในสถานการณ์ปัจจุบันของอาร์เซนอล นักเตะยังไม่สามารถตอบโจทย์ในเรื่องของแท็กติกได้พอคำสั่งมากเกินไปเหมือนไปจี้จุดเหมือนไปจับผิดมันก็ยิ่งแบบออกทะเลกันไปใหญ่ครับมันเหมือนกับว่าคุณเริ่มทำงานใหม่อะครับแล้วก็ด้วยระบบการทำงานที่มันแปลกใหม่ แต่มันมีรายละเอียดเยอะแยะมากมาย แต่ในระหว่างการทำเนี่ยนะฮะเจ้านายก็เหมือนคอยยืนสั่งการอยู่ตลอดเวลาครับแทนที่จะมีอิสระในการทำงานกลับกลายเป็นว่า เหมือนโดนจ้องจับผิดอยู่ จะให้ผลงานออกมาดีเนี่ย ยากหน่อยครับเพราะฉะนั้นมันจึงเหมือนเวลาลงสนามไปทุกคนเต็มไปด้วยความกังวลครับกังวลว่าเฮ้ยจะทำได้ดีอย่างที่โค้ชบอกหรือเปล่า กังวลว่าเฮ้ย จะทำได้ตามแผนแทคติกที่โค้ชสอนไว้หรือเปล่า กังวลจนไม่เป็นตัวของตัวเองครับอย่างในเกมที่แพ้แมนซิตี้5-0ของนักเตะอาร์เซนอลเนี่ยมันหมดสิ้นเลยครับโอเคครับมันอาจจะเป็นแค่การวิเคราะห์แต่ภาพที่เราเห็นบางครั้งมันก็ปฏิเสธไม่ได้ครับว่านักเตะที่ลงไปเล่นในสนามนะครับไม่ได้มีความมั่นใจเต็มร้อยหรือเชื่อมั่นในตัวเองอย่างที่ควรจะเป็นจนก่อไปถึงความผิดพลาด เล็กๆน้อยๆซึ่งคำว่าเล็กๆน้อยๆเนี่ยแหละครับมันพอมารวมมันแล้วมันก็กลายเป็นก้อนที่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ทั้งหมดทั้งมวลไม่ได้มาชี้เป้าว่าใครเป็นคนผิดนะครับแต่ถ้ามันไล่เรียงลงมาตามระบบนะครับบอร์ดบริหารระบบการจัดการ การตัดสินใจ วิธีการ หรือการสื่อสารส่งต่อให้กับนักเตะลงไปเล่นในสนามหลังจากนี้อาร์เซนอลก็คงต้องเดินหน้าต่อครับแต่มันเป็นการเดินหน้าแบบอาจจะสั่นคลอนหน่อยครับซึ่งก็อยู่ที่ภายใต้ของผู้นำแหละนะครับทั้งมิเกลอาร์เตต้ารวมถึงเอดูกาสปาด้วยว่าจะพาทีมนั้นพ้นวิกฤตตรงนี้หรือเปล่าหรือว่ามันอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมมากกว่านี้แต่สิ่งที่เราเห็นชัดๆนะครับทั้งองค์กรต้องมีส่วนร่วมในความรับผิดชอบครั้งนี้ของอาร์เซนอลอยู่ที่จะมีจุดเปลี่ยนอะไรหรือเปล่าที่ทำให้ทีมนั้นกลับมายืนอยู่ในจุดที่ควรจะยืนอีกครั้งซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะต้องใช้เวลาอีกนานแค่ไหนนะครับสาวกปืนโต คอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยครับรู้สึกยังไงบ้างกับคอนเทนต์ตรงนี้นะครับแล้วก็ฝากช่องทางของเราไว้เหมือนเช่นเคยนะครับนอกจาก YouTube แล้วยังมี Facebook Twitter Instagram รวมช่องทางพอดแคสต์ด้วยครับ SoundCloud Spotify Apple Podcast นะครับเพียงแค่ search คำว่า Main Stand วันนี้ขอบคุณอีกครั้งครับสวัสดีครับ